สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ มาพบปะเจอเจอกันกับเย็นจิตปอทีวีกันอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบเพิ่งจะรอบแรกวันนี้นะ <laughs> นะคะ เพราะว่าได้รับโทรศัพท์จากปู่นะคะปู่ปู่เร่งด่วนค่ะ ปู่เร่งด่วนเพิ่นอันโทรมาจากอำเภอภูสิงห์ค่ะ มาจากอำเภอภูสิงห์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เป็นงวดแรกค่ะ ให้โยมเอ่อเอาลงช่องจันเพิ่นว่านะคะนั่งก็เลยว่าจ้าปู่สนอกเพิ่นนั่งเลยขออนุญาตถามเพิ่นซื้อเพิ่นเพิ่นเพิ่นเลยบอกเพิ่นซื้อปู่ปู่เร่งด่วนค่ะ อยู่อำเภอภูสิงห์ว่าซั่นจ้าปู่ภูสิงห์เนาะเพิ่นเขาตั้งให้อันงวดแรกเด้อพี่น้อง เพิ่นบอกว่าฝากสาวดำเอาลงช่องให้แน่เพิ่นว่าจ้ายินดีแล้วค่ะปู่หนึ่งกุมภาพันธ์จ้าหนึ่งกุมภาพันธ์พศสองศูนย์สองสามจ้ะปู่ปู่เพิ่นเพิ่นบอกว่าปู่เร่งด่วนซื้อปูซื้อเพิ่นซื้อปู่เร่งด่วนค่ะพี่น้อง ปู่เร่งด่วนค่ะ ปู่เร่งด่วนค่ะ เพิ่นบอกว่าให้เป็นงวดแรกค่ะ เพิ่นบอกว่าอยากให้สาวดำมาโดนแล้วเพิ่นว่านะคะ เพิ่นว่าเห็นอันได้เบิ่งติดตามสาวดำอยู่เพิ่นว่าเลขช่องสาวดำกับเขาอยู่แต่ว่าคนติดตามน้อยหน่อยปู่เหลือโตนเพิ่นว่านะเพิ่นเลยว่าเลยอยากให้สาวดำเพิ่นก็เว้าแบบนี้อีหลีจ้ะเอาค่ะขอบกราบขอบพระคุณปู่เร่งด่วนหลายๆเด้อเจ้าค่ะที่เมตตาสงสารค่ะบ่เป็นหยังดอกปู่คนนำตามหน่อยตามหลายก็สร้างว่าตั้งแต่ว่าตั้งแต่ช่องนั่งหวยเขาตะเลขเขาจ้ะสามตัวสองตัวว่าตะเลขเขาปู่ปู่เร่งด่วนอำเภออำเภอภูสิงห์ อำเภอภูสิงห์อยู่ทางใดเนาะบัดนี้ <laughs> นางก็ลืมถามเพิ่น หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองศูนย์สองสามปู่เร่งด่วนค่ะ ปู่เร่งด่วนอำเภอภูสิงห์ค่ะ เพิ่นให้มา สาม ตัว สามตัวบนค่ะพี่น้อง ศูนย์ ศูนย์ เอา อืม เพิ่นว่า ห้าสองศูนย์สิเนาะ <laughs> อืมเขียนเองก็เป็นนะเอา เอาไปเขียนเป็นศูนย์สองห้าอีกละเอา แล้วก็เองนี่หก หก สองศูนย์ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า แปด บนล่าง ฉันตามเพิ่นส่งมาให้ทางไลน์เนาะพี่น้องเนาะ บน สอง ตัวบนล่างเนาะ สองตัวบนล่าง หกศูนย์ สองศูนย์ สามแปด ศูนย์ เจ็ด ค่ะของอันปู ค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นให้มางวดแรกค่ะปู่ ภูสิงห์ค่ะพี่น้อง หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองศูนย์สองสามกับปู่เร่งด่วนอำเภอ อยู่อำเภอ เอ้าอำเภอสิงห์เป็นว่าอำเภอภูสิงห์ซั่นเนาะโอ้ยนางก็ได้ เห็นลงจนลืมเนาะ อำเภอภูสิงห์ อืมขออนุญาตแค่นี้พี่น้อง อำเภอภูสิงห์เนาะ <laughs> อยู่อำเภอภูสิงห์ค่ะ สามตัวเพิ่นให้มาศูนย์สองห้า หกสองศูนย์ศูนย์แปดสามสองห้าแปดค่ะสองตัวบนล่างเพิ่นให้มาหกศูนย์สองศูนย์ สามแปด ศูนย์เจ็ดค่ะพี่น้อง พี่ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเด้อพี่น้องเอ้ยค่ะอันนี้เป็นเลขของเงิน ปูผู้สิงห์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้มันสิมีอัน ตัวไอ้เลข เนาะพี่น้อง ว่าพูดถึงตัวเลขมี เยอะแยะมากมายค่ะพี่น้องอันนี้ เอ่อ นี่เด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี อันเพิ่นนั่น ไอ้เบอร์โทร นางจ้ะ เอฟ ซี บอกว่าบอกเบอร์โทรแน่นางก็เว้าอยู่เด้อยู่ลงคลิปน่ะ เว้าเว้าดูอยู่เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งสามหกเจ็ดสามสองหกเจ็ดน่ะนางเว้าอยู่ ค่ะ นางเว้าอยู่กับพี่น้อง วันนี้ ตัวเลขนี่มาให้ พี่น้องกัน แคปนอกพี่น้องเนาะ มานี่กับ มาแล้วสิมาร่วมกับเลขอาจารย์ อาจารย์เลขลับค่ะพี่น้องเอาเบิ่งนำกันนี่เด้อ ค่ะ นี่ของอาจารย์เลขลับค่ะ พี่น้องมักกะจัดออเดอร์พี่น้องเด้อนี่เด้อ อันนี้อาจารย์เลขลับค่ะ อาจารย์พลกทมค่ะ ล้วนแล้วตั้งแต่เพิ่นมี ฝากฝีไม้ลายมือไว้ประจำเลยค่ะให้มาเป็นปีสองปีแล้วล่ะค่ะ ผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจเย็นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มานี่ อาจารย์ใต้เลขลับค่ะพี่น้อง ไอ้นี่อาจารย์ใต้เลขลับอันนี้ผู้ใหญ่ใจเย็นเนาะพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจเย็นกับงวดประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์เพิ่นก็ให้มาแตะโดดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แผ่นตัวใหญ่ค่ะพี่น้องมันเลยเต็ม <laughs> สี่เก้าห้า หกศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เก้าห้าหกศูนย์ค่ะอันนี้เลขผู้ใหญ่ใจเย็นเด้อพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นกับเขาจ้ะ นี่อาจารย์ใต้เลขลับค่ะ อาจารย์ใต้เลขลับนะครับแปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สามเจ็ดศูนย์สอง สองตัวบนล่างก็มีสามแปดสองเจ็ดหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดสองศูนย์สองค่ะ พิจารณาดูเด้อค่ะพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งได้จ้าเด้อ ถือใจก็ ใส่เลยเด้อพี่น้องใส่เลยจ้ะ ผู้ใหญ่ใจดีงวดเมื่อกี้นี่ของเพิ่นกับเขาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีกับงวดเมื่อกี้นี่ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นเพิ่นกับเขาสี่เจ็ดตรงๆค่ะ สี่เจ็ดตรงๆนะคะ สี่เจ็ดตรงๆค่ะ สี่เจ็ดตรงๆนะคะ วันเวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้ว วันเวลาใกล้เข้ามาแล้วเนาะเหลืออีกบ่จักกี่มื้อค่ะพี่น้อง เหลืออีกบ่จักกี่มื้อก็ ฮอดมื้ออั่น เลขรัฐบาลไทยออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะมักตัวใดตัวใดก็พิจารณาเบิ่งค่ะ <coughs> โอ้ยขอโทษจ้ะ คือบ่เคยจำกันน้ำมือเสาจักเทื่อเนาะบัดนี้ <laughs> ค่ะมาทวนกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อาจารย์ใต้ อาจารย์ใต้เลขลับค่ะพี่น้องในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อาจารย์พลกทมค่ะ กี่ของเพิ่นกับเขาเด้อพี่น้องผู้ติดตามประช่อง สาวดำยินจิตพอที่คอมโบดำมาเสน่ห์เสน่ห์ชาแนลก็จะรู้ดีเนาะ จ้ะ เพิ่นเขาเขาทั้งนั้นเด้ออาจารย์พ้นกับเขากับมา อาจารย์ใต้เลขลับค่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องแล้วพิจารณาดูค่ะ ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ ฝากขอบคุณฟ้าที่ส่งเธอมาเป็นคู่ครอง รื่นรมสุขสมปองประคองความรักไว้ เปิดใจให้รู้ว่าฉันรักเธอไม่เคยนาย ชีวิตในบั้นปลาย ฝากใจไว้กับเธอ ขอบคุณนะที่รักที่ยังรักยังห่วงใยชีวิตในบั้นปลาย ฝากเอาไว้กับเธอ หัวใจอบอุ่นเป็นบุญของฉันเหลือเกิน เด้อพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะผู้ใหญ่ใจเย็นมาแล้วเด้อพี่น้อง งวดเมื่อกี้เพิ่นกับเขาเด้อผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ มานี่ก็ปูเร่งด่วนที่อำเภอภูสิงห์ค่ะเพิ่นให้ไปงวดแรกค่ะ เพิ่นว่างวด ลองเบิ่งมันเข้ามาหลายงวดแล้วเพิ่นว่าจังซี่จาก เอ่ออีตูนสาวดำเพิ่นก็เลยโทรศัพท์มาค่ะว่าจะเอาบ่ขอเสียงเพิ่นเพิ่นว่าไอ้มันเข้างวดนี้ก่อนงวดหน้าจังค่อยเอาเสียงว่าซั่นเพิ่นว่า ปู่เร่งด่วน อำเภอภูสิงห์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้เจนจิตพอทีวีด้วยนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีในตัวเลขงวดนี้ขอให้มีเฮและขอให้มีถูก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 อย่างเดียวค่ะอย่าลืมนะคะต้องถูกอย่างเดียวจ้า